ผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการบินสำรวจสภาพน้ำท่วมนะคะอย่างหนึ่งเลยคือที่หลายต่อหลายคนให้ความสนใจ
ค่ะ
คือทีมเหยี่ยวข่าว7สีของเรานี่แหละค่ะน้อง
อืม
ค่ะ
ฝันพี่กล้าก็เคยบินขึ้นไปเหมือนกันบนเฮลิคอปเตอร์ในโลกไซเบอร์พูดถึงกันพอสมควรบอกว่าโอ้โหทำไมภาพชัดแบบนี้ทำไมเสียงคมชัดแบบนี้นี่จริง
ใช่ครับ
ๆ หรือเปล่าเนี่ยโกหก
ค่ะ
อืม
ไหมเนี่ยหรือว่าเอ๊ะเข้าห้องพากย์เสียงหรือเปล่าพูดกันขนาดนี้เลยนะ
นั่นน่ะสิ ครับ
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเนี่ยใส่กราฟิกหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่เลย
ทำไมน้องคุณช่อฟ้าเนี่ยขึ้นไปหน้าใสบนเฮลิคอปเตอร์อย่างนั้นเลย
อยาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่เห็นมีพี่ๆช่างภาพเนี่ยโหหิ้วกล้องไปเลยไม่เห็นจะแบกไมค์กันเลย
รู้แล้วสิ ครับ
คราวนี้แหละจะไขข้อข้องใจ
กระจ่างกันก็วันนี้แหละนะคะ
อืม
วันนี้เลยค่ะน้องมอสมัสลาสนสิรินะคะช่วงใหม่แกะกล่องนะคะเหมือนจะพาไปล้วงความลับเลยของทีมเหยี่ยวข่าว7สีเขายังไงทำไมภาพถึงชัดเจนขนาดนี้ไปติดตามกับน้องมอสเลยค่ะตอนนี้รออยู่ข้างตึกช่อง7แล้วค่ะ
อ่ะ
เชิญชมค่ะ
ก็ไม่ได้ชมกันเองนะคะเฮลิคอปเตอร์ที่ช่อง7สีใช้รายงานข่าวเป็นลำแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะแต่ว่าเมื่อกี้เห็นแวบๆนะคะตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ของเราไปปฏิบัติภารกิจอยู่ค่ะเดี๋ยวจะมาลงจอดตรงนี้เลยละค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ผู้ประกาศข่าวของเรานะคะก็กำลังลงจากเฮลิคอปเตอร์แล้วค่ะ นี่ก็น้องปูนช่อฟ้านะคะก็เป็นหนึ่งในทีมเหยี่ยวข่าว7สีของเรานะคะวันนี้ไปบินสำรวจที่ไหนมา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้ไปสำรวจทางฝั่งพระราม2นะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำใกล้ๆจะข้ามมาถึงถนนพระราม2แล้ว
ค่ะ วันหนึ่งเราบินกี่รอบคะ
อย่างน้อยที่สุด2รอบนะคะ เพราะว่าเราจะมานำเสนอในช่วงของข่าวภาคเที่ยงกับช่วงข่าวค่ำหนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่มเติมอาจจะมี 3-4 รอบแล้วแต่ว่าสถานการณ์ข่าวมันไปไวแค่ไหนเปลี่ยนแปลงยังไง
เรียกว่าเราติดตามตลอดเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีสถานการณ์เกิดขึ้นที่ไหนเราพร้อมบินตลอด
ค่ะ ใช่พร้อมบินด่วนเลย
เราจะต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะน้องปูน
ก็ตอนแรกเราจะสำรวจข้อมูลข่าวก่อนจากพื้นราบไปเนี่ยค่ะดูว่าจุดไหนที่จะต้องไปติดตามสถานการณ์กันใกล้ชิดมีความเปลี่ยนแปลงแล้วบ้างจุดไหนใกล้วิกฤตเราก็จะ
ค่ะ
mark ไว้คร่าวๆก่อนว่าเราต้องการที่ไหนบ้างเสร็จแล้วเราก็จะต้องมาดูกับแผนที่เนี่ยค่ะ ใช้เทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์นะดู GPS อะไรต่ออะไรแล้วก็จะ mark เลยว่าเราต้องไปจากจุดไหนก่อนแต่ละจุดไล่เรียงกันไป
อ๋อคือเราจะต้องมีการคำนวณเส้นทางก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วเราถ่ายได้มานี่เป็นยังไงคะ
ค่ะ นี่ค่ะภาพที่เรา record ทั้งหมดก็อยู่ในการ์ดนี้แล้วเดี๋ยวต้องไปตัดต่อก่อน ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะอย่างนั้น
เดี๋ยวขอตัวก่อนดีกว่าพี่หมอเดี๋ยวออกข่าวไม่ทัน
ได้งั้นพี่ไม่ล้างคุณผู้ชม
นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันค่ะไปก่อนค่ะ
ได้บ๊ายบายจ้า คุณผู้ชมคะระหว่างที่น้องปูนก็ไปตัดต่อนะคะเพื่อที่จะนำออกอากาศนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เนี่ยเขามีความโดดเด่นกว่าช่องอื่นยังไงค่ะ นี่ค่ะพี่อู๊ดนะคะเป็นหนึ่งในทีมงานพี่อู๊ดสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อู๊ดต้องถามก่อนเลยว่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ค่ะ
ครับ
ชื่อรุ่นอะไรคะยังไง
อ๋อเป็นโรบินสัน R44 ครับรุ่น News Copter เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อจะใช้สำหรับการรายงานข่าวโดยเฉพาะครับจอยสติ๊กนะครับเป็นมี
ค่ะ ค่ะ
CCU ใช้ควบคุมกล้องด้านหน้านะครับแล้วก็มีตัว record เป็น High Def มีชุดมิกเซอร์
ค่ะ
มีตัวรับ on air ฮะที่ว่าสามารถดู on air ได้จากด้านหน้านะครับผู้สื่อข่าว
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วก็นี่เป็นมอนิเตอร์สำหรับช่างภาพ
ค่ะ เห็นมุมกล้องเนี่ยมันมีหลายมุมมากเลยค่ะพี่กล้อง ของเรามีกี่ตัวคะ
มีทั้งหมด3ตัวนะครับมีด้านล่างนะครับเป็น
ตรงไหนบ้างคะ
gyro
อ๋อตัวนี้
มีความสามารถพิเศษคือ หมุนได้360องศา
อ๋อกล้องตัวนี้
ใช่แล้วก็กันสะเทือน
อืม
แล้วก็มีกล้องตัวนี้ฮะเป็นของผู้สื่อข่าว ที่ว่าเห็นน้องปูนจะนั่งรายงานข่าว
บางทีตอนที่เรารายงานไปก็จะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมีมุมนี้นะคะ
ใช่ใช่ ครับผมใช่
มีกล้องตัวนี้ด้วย
บินได้ประมาณ3ชั่วโมงนะฮะ
3 ชั่วโมง
ต่อการเติมน้ำมัน1ครั้งแล้วก็ความเร็วก็อยู่ที่100 ไมล์ต่อชั่วโมง
100 ไมล์ต่อชั่วโมง
ครับประมาณเพราะว่าน้ำหนักมันก็จะเยอะเราก็จะ save ในการบินด้วย
เห็นคุณผู้ชมที่ดูอยู่บอกว่าโหทำไมเสียงมันชัดแจ๋วเลยเป็นเพราะอะไรคะ
อ๋อ ก็คือจะมีอุปกรณ์ที่อยู่ใต้เบาะเนี่ยฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีมิกเซอร์แยกชุดของ ผู้สื่อข่าวนักบินแล้วก็ช่างภาพต่างหาก
อ๋อ ค่ะ
มันก็จะเงียบ
และล่าสุดกำลังทดสอบการส่งสัญญาณสดจากเฮลิคอปเตอร์มายังสถานีโทรทัศน์ช่อง7สีด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะมอสก็อยู่บนเฮลิคอปเตอร์แล้วนะคะไม่ได้นั่งอยู่ในสตูดิโอเหมือนที่คุณผู้ชมบางคนสงสัยนะคะซึ่งในเฮลิคอปเตอร์นะคะก็จะนั่งได้แค่3คนเท่านั้นค่ะซึ่งด้านขวามือมอสนะคะก็จะเป็นกัปตันแอนดี้นะคะเป็นชาวเยอรมันแล้วก็ด้านหลังนะคะก็คือพี่อู๊ดของเรานั่นเองค่ะเป็นช่างภาพนะคะตอนนี้ค่ะพี่อู๊ด
ครับ ครับผมต้องการภาพอะไรน้องมอส
ตอนนี้ นี่ต้องการภาพอะไรอ่ะพี่อู๊ดเห็นบอกว่ากล้องอ่ะสามารถหมุนได้360องศาเลยขอโชว์ให้หนูดูหน่อยสิคะ
สวนจตุจักรไหม อ้าวได้ครับได้
นี่ค่ะคุณผู้ชมคะ กล้องของเราเนี่ยสามารถซูมได้ไกลขนาดไหนคะพี่อู๊ด
อันนี้ไกลมากเลยเดี๋ยวจะให้ดูนะซูมให้ดู
เดี๋ยวเราเอาตรงไหนสักจุดหนึ่งไหมคะ
นี่ฮะ สะพานพระราม7นะอันนี้การไฟฟ้า
ซูมกี่เท่าคะเนี่ยพี่อู๊ด
ประมาณ 22x ฮะ22 เท่า นี่กล้องหน้านะ
คุณผู้ชมคะนี่เป็นกล้องหน้านะคะ
ครับผมนี่เป็นกล้องด้านหลัง
นี่กล้องด้านหลังค่ะ
อันนี้เป็นกล้องผู้โดยสารเป็นกล้องน้องมอส
อันนี้ก็เป็นกล้องผู้โดยสารนะคะ และระหว่างที่เรานั่งอยู่นี่นะคะคุณผู้ชมก็จะมีจอนะคะ off air เห็นว่าช่อง7ของเราเนี่ยตอนนี้กำลังรายงานข่าวน้ำท่วมอยู่เลยนะคะ
ใช่ใช่
พี่อู๊ดแบบนี้หรือเปล่าคะที่มอสเห็นในต่างประเทศที่เขาเอามาใช้ในสารคดีอะค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง จะเป็นแบบเดียวกันเลยที่เราเห็นใน Discovery
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับ
โอเคแอนดี้ thank you อ๋อเดี๋ยวถอดก่อน โอ้โห คุณผู้ชมคะ ต้องบอกว่ากว่าจะได้ภาพสวยๆนะคะ เครื่องบินนี่เหมือนเครื่องบินผ่าแสงเลยค่ะ บินจิ้วจิ้ววนนี่360 องศานะคะ กว่าจะได้ภาพสวยๆ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนะคะ เครื่องดัง ต้องบอกว่า ชื่นชมผู้สื่อข่าวของเราที่ขึ้นไปจริงๆเลยนะคะ นอกจากจะได้เสียว แล้วก็มึนหัว ยังจะหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีก โอ้โหช่วงนี้กลับไปที่พี่ปุ้มพี่ฝันพี่ก้าที่สตูดิโอก่อนค่ะ ขอตัวก่อน
น้องมอ
ต้องมีดมยาดม
โอ้น้องมอสไหวไหมเนี่ยโชคดีมียาดมช่วยนะคะ
น่าสงสาร ต้องบอกว่าเดี๋ยวนะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวนะคะต้องบอกว่า
อันนั้นคือเมาเฮลิคอปเตอร์นะคะที่เห็นพี่ก้าเองก็เคยขึ้นมาแล้ว
ใช่ครับแล้วเราก็รับประกันเลยนะครับว่าเราขึ้นบินจริงถ่ายทำจริงนะครับไม่มีการลงเสียงทีหลังแต่อย่างใดนะครับที่สำคัญหมุนได้360องศาแล้วก็กล้องซูมได้22เท่าด้วยโอ้สุด
เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โหก็คือ
นี่ไม่ธรรมดานะ
ยอดไหมล่ะ
เห็นเป็นเฮลิคอปเตอร์ลำเล็กๆนะคะแต่ว่าเทคโนโลยีทันสมัยมากหนึ่งเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกเลยว่าการที่เราได้เห็นภาพจากมุมสูงเนี่ยทำให้เราเห็นสถานการณ์น้ำโดยภาพรวมอย่างแท้จริงนะคะ
ใช่ครับติดตามการรายงานเหยี่ยวข่าว7สีของเราได้ทุกช่วงข่าวเลยนะครับ